เชิญครับ
อ้าวทำไมคุณมะม่วงมาคนเดียวอ่ะ
สวัสดีครับ มีเพื่อนอยู่พาซ่าเปล่า มา สวัสดีทุกคน
ครูเขาไปอิมแพกกันหมดไง
นี่เข้ามาเพื่อมาทานข้าวโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะคะ
ซ้อมไปแล้ว
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ข้าวครับ
ขอบคุณมากครับ ดีครับ เอ๊ะเขามาทานอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหโจ้ใหญ่เลยนะครับแหม ไปที่สตูครับไป
เราเข้ามาเก็บอ่ะ
ไม่มีใครอยู่พาซ่าแล้วใช่ไหมครับ โอเค
ไว้
เดี๋ยวครูการตามมาครับ การตามมา
เอาเขาไม่ได้ไป
อะไรครับ ไม่ได้ไปครูต้องมาสอนพวกเรา
อนาคตปัจจุบันอดีต
งง
คืออะไร
นั่นไงงง
รู้ว่ามันคือกล่องดำไง
มันไม่ใช่กล่องแล้ว กล่องขาว
เขาจะให้เขียนว่า
เขาไม่ได้ให้เขียน
ผัดไทยเทนอะเร็ว
โอ้โหเฮ้ครับ
สายเสมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
อันนี้ของใครอ่ะ
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับชีวิต ออกไปสู่โลกกว้าง
หลงทาง
หลงทางเลยเหรอฮะ
จำรหัสโทรศัพท์ไม่ได้
จำรหัสไม่ได้เลยอยู่ในนี้นานมากใช่ไหมครับ
จริงๆ3 เดือนจำไม่ได้
จริง ออกทีจบเลยอะ
ผมออกไป
อ๋อชินแล้วครับออกไปนาน
ไม่ได้
ออกไปนานแล้วครับชินแล้วครับ
นั่งกดอยู่3 ชั่วโมง
ลิซ่าเป็นไงบ้างครับ สุขสบายเลยนะครับ
เดินเข้ามาลืมไปเลยครับว่าห้องน้ำไปไหน
นะครับ หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยโอ้โหพอน้องๆกลับเข้ามาดูแบบว่าสวยหล่อกันมากขึ้นนะครับ
นิดนึงนะวัน
ไปเติมมาฮะ ไปเติมมานะครับอยู่ในนี้เราอาจจะไม่ได้แบบแต่งหน้าตามใจที่เราอยากแต่ง บางทีขนตาหายบ้างแหว่งบ้าง กาวหมดบ้างอะไรบ้าง แต่กลับมาปุ๊บเฮ้ยขนตางอนเด้งเป็นกันศาสตร์มาเลยนะครับ
คิ้วเริ่มเขียวแล้วครับ คิ้วเริ่มเขียว
โอเค
มีสปอยเลอร์ติดด้วย
ก็จริงๆวันนี้เราอยากให้เข้ามาซ้อมนะครับแต่ครูเมื่อกี้ครูเห็นก็เห็นซ้อมมันอยู่สักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งไง
ซ้อมประมาณ3 นาทีครับ
30 นาทีได้ไม่เกินนะครับเห็นดูตั้งจูนเสียงตั้งตั้งตรงตั้งตรงตั้งปั๊บหันมาทีนู่นโจกันใหญ่เลย เวลารู้ว่าเวลามีจำกัดนะครับโอ้โหเอวพัดใหญ่เลยป้างป้างป้าง โอ้โหเรียกว่าคุ้มค่า
ติดอยู่บนทางด่วนปวดขี้
อันนี้ช่วยไม่ได้จริง
ก็ยังไม่รู้ก่อนลืม
ไม่ได้เลยครับวันนี้เราก็ยังเป็นเหมือนกับว่ายังอยู่ในบ้านนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในบ้านอยู่แต่ภารกิจของเราคือเราก็รู้หน้าที่ของเราแหละวันนี้เราเข้ามาทำอะไร
เขาเรียกว่าลืมคราว
นะครับ มีใครลืม pattern แล้วบ้าง ไม่มีใครลืมนะ
มันมีแต่งง
แทงไม่ได้
นี่แต่เนื้อเพลง
เนื้อยังจำไม่ได้ เฮ้ยบ้าพรุ่งนี้แล้ว จำเนื้อไม่ได้แล้ว จำได้ครับจำได้
แบบดำน้ำได้
อ้าว นิดเดียวเองอ่ะโอ้โห นี่ร้องรวมทุกคนเนี่ย
อยากมีปากกากับดินสอ เขียนเนื้อเพลงออกมาจะได้จำได้
ในชีวิตใหม่จะมีใครสักคน มืดมน
อยากให้ใครนั่นคือคุณ หน้ามัน
บอกความรักของคุณ เลยใจ
โอเคเดี๋ยว ตอนแรกเดี๋ยวเราจะไปซ้อมที่แคนทีนก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวตอนรันทั้งหมดเดี๋ยวคุณครูจะกลับมาที่สตูดิโอทีนะครับเดี๋ยวไปแคนทีนเพราะว่า เดี๋ยวเราใช้พื้นที่ตรงนั้นก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันมีที่ห้องแป๊บหนึ่งโอเคไปที่แคนทีนครับ
อะไรอ่ะ
รองเท้าเขียนวี
ท้องเสียด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมก็เขียนไว้ ไม่มี
ไม่มาช้า
ไม่ได้เขียน
อะไรนะ
ไม่ได้ดูมาช่า
ทำไมมาช้า
อะไร
ไม่คุณพ่อทิ้งไว้
ดูมาช่า
ตอนฉันออกมา
แล้วไม่มีใครคิดจะเก็บให้เธอเลย
เปล่ากินน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้
นี่ไงพี่ต้น
ไม่ได้บอกไม่ซื้อมาฝากแล้ว
อันนี้ผมเพิ่งถอด
มันมีซ่อนของไว้ตรงนี้
แล้วยังอยู่อ่ะ
ก็ยังอยู่แสดงว่า
ไม่มีใครสนใจเลย
เพื่อนน่ารักเป็นคนมีกุ๊กกิ๊กเยอะ
เพื่อนที่เธอหนีนะ
พี่ก็เอ๊ะอะไรวะ
ซับฉันเข้ามาเยอะของในน้ำ
พี่รักมาใกล้พี่ได้ไหมแก
เอาจริงๆกุ๊กหลัก
ป่วยไงหนังคนป่วย
จริงเหรอ
อะไร
จริงปะ
จริงจริงดูจากสายตา
ครูขอฝากรักก่อน นะครับครูขอฝากรักก่อน ครับสี่คน
ยังไม่ได้เล่นกับ
เออมีเพลงไหมเนี่ย
ไม่มี มันเป็นซีดี มันต้องอยู่ในสตูอะครับ
อ๋อเหรอ
ชื่ออารากอ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูค่อยเดี๋ยวเราก็ไปซ้อมเพลงในสตูทีนะครับ โอเค
ที่มัน
สี่คน standby ตาม mark ที่วางไว้เหมือนเดิมนะครับปริมโผล่ขึ้นมามันต้องแบบ หยุดเวลาไว้ จากช่วงที่แล้วเหมือนเดิมที่ครูอู๋บีบให้ฟัง
ขอหน่อยได้ไหม
ปึ๊บขึ้นมาสวยๆ ของแตงโมขึ้นมายังไงนะครับ
เฮ้ยอย่าไปดู
เราขึ้นมาก่อนถูกป่ะพอถึงค่อย up เราค่อยยืนขึ้นมานะครับ
ใช่
โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวขอพี่ขอไล่ภาพก่อน แบบดิบๆจืดขึ้นมาปึ๊บเข้าเนื้อครับร้องว่า
รัก อยากฝากไว้
ค่อยๆหมุนมา
ในหัวใจ